ลำต้นของผักไชยามียางที่มีสารไซยาไนด์ซึ่งสารตัวนี้จะเป็นสารที่นำมาสกัดเป็นยาไล่แมลงไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนและแมลงปีกแข็งขั้นตอนวิธีการทำนะครับนำต้นผักไชยานะครับมาทำการทุบตัดให้ได้ประมาณ2นิ้วเติมน้ำจำนวน1ลิตรเติมลงไปให้หมดเลยนะครับใช้เวลาหมักเป็นเวลา1คืนครับเราก็สามารถนำส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานได้เลยครับตัวอย่างนะครับที่เป็นแล้วสีหรือว่ายางของเขาก็จะออกมานะครับในลักษณะสีขุ่นๆแบบนี้นะครับกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใช้ในอัตรา100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรในวันนี้นะครับก็จะมาใช้กับพริกนะครับซึ่งจะสามารถไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับใน1สัปดาห์ก็ควรที่จะใช้ 2-3 ครั้งต่อ1สัปดาห์สำหรับการทำน้ำหมักไล่แมลงจากผักไชยาเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักไล่แมลงจากผักไชยาครับลำต้นของผักไชยานะครับมีสารไซยาไนด์มีฤทธิ์เบื่อเมาส่งผลต่อแมลงศัตรูพืชที่มาก่อกวนพืชเรานะครับเราจึงนำเอาต้นผักไชยามาทำการหมักเพื่อเป็นสารในการไล่แมลงครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับลำต้นของผักไชยาครึ่งกิโลน้ำเปล่า1ลิตรค้อนสำหรับทุบกรรไกรตัดกิ่งและสุดท้ายก็เป็นภาชนะสำหรับหมักนะครับ ขั้นตอนวิธีการทำนะครับเราก็นำต้นผักไชยานะครับมาทำการทุบ ข้อควรระวังนะครับพยายามอย่าให้ น้ำยางของผักไชยากระเด็นเข้าตาหรือสัมผัสผิวหนังนะครับอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะครับสำหรับลำต้นที่เรานำมานะครับสามารถใช้ได้ทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นอ่อนหรือว่าลำต้นแก่นะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการตัดให้ได้ประมาณ2นิ้วนะครับ หลังจากที่เราทำการทุบนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ในภาชนะสำหรับหมักในการสัมผัสถ้ามีถุงมือนะครับก็ควรที่จะสวมถุงมือเพื่อป้องกันไม่ให้ยางสัมผัสกับผิวหนังของเราครับเราก็ทำการใส่ลงไป ต่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการเติมน้ำจำนวน1ลิตรเติมลงไปให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับใช้เวลาหมักเป็นเวลา1คืนครับเราก็สามารถนำส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เป็นแล้วเราทำการหมักมาแล้ว1คืนจะสังเกตว่าสีหรือว่ายางของเขาก็จะออกมานะครับในลักษณะสีขุ่นๆแบบนี้นะครับการนำมาใช้งานนะครับเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับโดยใช้ในอัตรา100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรจากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า ในวันนี้นะครับก็จะมาใช้กับพริกนะครับซึ่งจะสามารถไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ การใช้งานนะครับใน 1 สัปดาห์ก็ควรที่จะใช้ 2-3 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ หรือเราจะสามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้ทำการฉีดพ่นนะครับบริเวณพืชผักที่เราต้องการจะฉีดช่วงเวลาในการใช้นะครับเป็นช่วงเวลาเย็นเนื่องจากช่วงเวลานี้นะครับพวกหนอนและแมลงต่างๆมักจะออกหากินเป็นจำนวนมากน้ำหมักไล่แมลงสูตรนี้นะครับสามารถใช้กับพืชได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลก็สามารถนำไปทำการฉีดพ่นได้ครับน้ำหมักสูตรนี้นะครับทำแล้วควรที่จะใช้ให้หมดเนื่องจากเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายนะครับและวัสดุก็สามารถหาได้ง่ายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการทำน้ำหมักไล่แมลงจากผักไชยานะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบทำการเกษตรนะครับเนื่องจากในผักไชยาหรือว่าในต้นไชยานะครับยางของมันมีสารเบื่อเมาเป็นสารที่เขานำมาสกัดทำเป็นยาฆ่าแมลงหรือว่ายาไล่แมลงไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนและแมลงปีกแข็งแล้วก็อีกอย่างผักไชยานะครับเป็นพืชผักสวนครัวหาได้ตามท้องถิ่นแล้วก็เป็นการช่วยลดต้นทุนในการซื้อยาฆ่าแมลงใช้ระยะเวลาในการหมักแค่1คืนก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้สำหรับการทำน้ำหมักไล่แมลงจากผักไชยาเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ